ในส่วนของวิปรัฐบาลและก็วิปฝ่ายค้านค่ะได้สรุปวันอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองแล้วนะคะคือจะเริ่มขึ้นในวันที่สามถึงวันที่สี่เมษายนนี้ค่ะ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทธาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการพิจารณาญัตติอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองว่าได้รับรายงานจากประธานวิปทั้งสองฝ่ายว่าในการประชุมจะมีขึ้นในวันที่สามถึงวันที่สี่เมษายนนี้โดยหากมีสมาชิกอภิปรายพาดพิงถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในส่วนของทางสภาค่ะเขามีข้อบังคับการประชุมอยู่แล้วโดยหากกล่าวถึงบุคคลที่สามโดยไม่จำเป็นประธานการประชุมคงไม่อนุญาตแต่หากบุคคลนั้นเกี่ยวข้องกับญัตติการอภิปรายก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปส่วนการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระ สองถึงสาม จะมีการพิจารณาคือในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้เนื่องจากว่าในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมตรงกับวันอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ของวุฒิสภาค่ะ ส่วนทางด้านนายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลยืนยันค่ะว่ารัฐบาลจะเปิดโอกาสให้ทางฝ่ายค้านซักฟอกอย่างเต็มที่รวมถึงทำหน้าที่ในการตรวจสอบการถ่วงดุลของรัฐบาลจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนจะได้เห็นถึงการทำงานของรัฐบาลซึ่งก็เชื่อมั่นว่ารัฐบาลก็มีความพร้อมที่จะตอบข้อซักถามโดยไม่จำเป็นจะต้องมีองครักษ์นะคะเพราะว่าทางสสเขามีความพร้อมอยู่แล้วส่วนในครั้งนี้ค่ะรัฐบาลก็มีสสรุ่นใหม่ขึ้นมาจำนวนมากหากไม่เกินเลยหรือว่าเกินขอบเขตการอภิปรายหรือว่าไม่แตะต้องคนนอกหรือกล่าวเรื่องที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะโดยจะเปิดโอกาสให้ทางฝ่ายค้านใช้เวลามากที่สุดคาดว่าน่าจะไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงทางนี้หากญัตติที่มีการเสนอมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนายทักษิณชินวัตรตรงนี้เชื่อว่าเรื่องนี้คงมีการทักท้วงก่อนแต่ในข้อบังคับของสภาเขียนไว้ชัดเจนว่าการกล่าวถึงบุคคลภายนอกได้ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นแต่หากทักท้วงแล้วยังมีการพาดพิงหรือว่ามีการอภิปรายจนทำให้เกิดความเสียหายผู้อภิปรายค่ะต้องรับผิดชอบคดีทางกฎหมายเองนะคะ